พี่ทวีพี่ทวี ตอนนี้พี่ทวีเองเนี่ยยังเปิดอ่าคอร์สในการสอนเรียนรู้ดูเพชรแท้เพชรเทียมไหมนะครับ ก็มีเพื่อนๆ หรือรุ่นน้องนะครับที่อ่า inbox เข้ามาถาม บางคนก็โทรมาถามนะครับ บอกว่าพี่ทวี เห็นเมื่อก่อนเนี่ยพี่ทวีเองเนี่ยห่วงวิชามากเลยใครจะถามเรื่องเพชรเรื่องทองเนี่ยไม่ค่อยตอบเลย เพราะอะไรแล้วแล้วตอนนี้ทำไมพี่ทวีเองเนี่ยมามาสอนความรู้เกี่ยวกับทางด้านเรื่องเพชรเรื่องทอง พี่ไม่กลัวคนเขามาแย่งอาชีพพี่เหรอ ไม่กลัวเหรอพี่ ถามว่า ทีแรกอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยที่เราไม่ได้แบ่งปันเรื่องความรู้ของอ่า ให้กับคนอื่นนะฮะถามว่ากลัวไหมในส่วนหนึ่งเราก็กลัวนะฮะเรากลัวมากเลยว่าเราสอนคนไปเนี่ย คนที่เรียนรู้กับเราแล้วเนี่ยเขาจะมาขายแข่งกับเรา นะฮะอันนี้กลัวนะครับ ความกลัว แต่พอเราพลิกความคิดอีกอีกในอีกในมิติหนึ่งนะครับ ขณะที่เราบอกว่าขณะที่เรากลัวถามว่าวันนี้ เราเปลี่ยนความกลัวนะฮะมาเป็นความกล้าซะ เอาความกลัวนั่นน่ะมาสอนคนซะ นะ แบ่งปันความรู้ ถามว่าวันนี้ผมไม่สอนคนอื่นเขาขายไหม แล้วคนอื่นเขาทำอาชีพนี้ไหม แล้วเขาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไหม เราก็เปลี่ยนจากตรงนั้นมาซะนะฮะเอามาเป็นความรู้ที่จะแบ่งปัน เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ตอนนี้อายุก็ ก็ห้าสิบแล้วแล้วกันเนาะห้าสิบแล้วเนี่ย ถ้าผมไม่อยู่เนี่ย ถ้าผมไม่สอนคนนะฮะวันข้างหน้าเขาจะจำผมได้ไหม แล้วก็จะจำลูกผมได้ไหมเผื่อลูกผมไปนู่นไปนี่นะครับ อย่างน้อยๆเออเขารู้จักทวี ทวีเคยแบ่งปันความรู้นะครับ ตายไปแล้วชื่อผมยังอยู่